พวกเขาได้พบกับรอยเลือดที่กระจัดกระจาย มันคือร่องรอยของไอ้กุดพญาสัตว์กินคนที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับสิบ ย้อนกลับไปไม่นาน หม่อมราชวงศ์เชษฐาได้เคยโจมตีไอ้กุด แต่ก็ทำให้มันบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสเท่านั้น ระพินและดารินตามรอยเลือดมาจนถึงถ้ำลึกลับ พรานในตำนานต้องเผชิญหน้ากับพญาสัตว์ที่บาดเจ็บ แต่ยังคงเต็มไปด้วยความดุร้าย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้น ระพินใช้ไหวพริบและประสบการณ์ เพียงลั่นไกนัดเดียว ก็เป็นอันจบสิ้นคำว่าตำนาน ชัยชนะครั้งนี้แลกมาด้วยลมหายใจของใครหลายคน และสิ่งที่แลกมาอาจอยู่ได้ไม่นาน โปรดติดตามความตึงเครียดครั้งใหม่ ได้ใน EP ต่อไปครับ